ครับผมสวัสดีครับผมฟิลนะครับเจ้าของ Ferio คันนี้ครับคันดำนี้ถ้าบ้านเราก็เรียก Civic 4 ประตูครับแต่ว่าพวกมีพวก เรียกกันเยอะเตารีดอะไรเงี้ย Ferio อะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าจะปีประมาณ1994 1995ประมาณนั้นครับก็จะออกมาแบบหลาย gen ครับมี3ประตูแล้วก็มี body 4ประตูอะไรอย่างเงี้ยผมว่า ผมเล็งมานานแล้วมันมีเสน่ห์มากนะ4ประตูนี่ครับผมรู้สึกว่า ทำยังไงนะปกติก็คือเล่น body กัน3 door อยากจะทำ คันนี้ออกมาให้ดูแบบว่า4ประตูอ่ะก็เฟี้ยวได้นะ ก็คืออย่างที่ว่าของเล่นพวกFerio อ่ะมันเยอะอย่างเช่นว่าเสา pole ตรงหน้าครับตรงนี้แล้วก็มีซันรูฟมีการ์ดหลังที่ว่าหายากมากใน body ตรงนี้ แล้วก็มีปัดหลัง มีไฟตัดหมอกสแตนเล่สีเหลืองนะครับไฟท้ายสำคัญเลยปกติไฟท้ายของตัวบ้านเราจะไม่ยาวเต็มแต่ตัวเนี้ยเป็นของสเปคตัวนอกจะเป็นแบบตัวยาวเต็มตรงไฟตัดหมอกหลังอะครับ แล้วก็มีการ์ดหลังที่สำคัญเลยคือการ์ดหลังคือปกติ4 door น้อยคันนะที่จะมีการ์ดหลังนะผม ซึ่งมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ผมชอบ ล้อโอ้ทีเด็ดเลย ล้อตัวนี้มีคนถามมาซื้อผมเยอะมากในท้องตลาดตอนนี้หายากมากครับคือล้อตัวนี้เป็นล้อ Desmond Evo ขอบ16นะครับไม่ใช่15แล้วไม่ใช่17ซึ่งหายากมากยางก็เป็นแบบโตโยตอง8ครับไซส์205 4 56ของถือว่าหายากนะบางที เรามีงบก็จริงครับแต่ว่าของไม่มีเราก็ทำอะไรไม่ได้เราต้องหาไปผมว่ามันดูมันเป็นช่วงที่จังหวะของเราด้วยครับบางที เราหาของอะไรเงี้ยหาแทบตายไงก็ไม่ได้ แต่พอวันไหนคือเราไม่หาตรงนั้นอ่ะเราจะเจอ ต้องบอกก่อนว่าโดยรวมแล้วอ่ะผมได้คันนี้มาก็เกือบปีแล้วนะ เจ้าของคนเก่าก็เป็นซึ่งเป็นรุ่นพี่ผมเนี้ยก็ค่อนข้างเก็บมาค่อนข้างครบแล้วแล้วผมก็มาตามเก็บอีกหน่อยอย่างเช่นมีคิ้วเนี่ยครับคิ้วก็คือว่าผมตามหาประมาณสักเดือน2เดือนได้กว่าจะได้มานะครับคือผมค่อนข้างสนิทกับแกมากคือเวลาไปไหนมาไหนเงี้ยก็คือตอนนั้นคือตอนที่แกเป็นเจ้าของคันนี้อยู่ผมก็จะชอบมานั่งด้วยแล้วก็จะดูว่าพวกแบบข้างในครับแบบบางทีแบบ ปุ่ม TCS ก็ยังใช้งานได้อยู่ปุ่มนู่นปุ่มนี่ก็คือแบบนาฬิกาส้มแบบมันหายากมากครับเขาบอกว่าโอ้โหช่องเก็บชาหน้าเต็มแบบโอ้โห รู้สึกว่าแกบอกว่าหานานพอสมควรนะครับ ใช่ครับใช่ใช่เป็นเหตุที่ว่าผมเล็งมานานแหละแต่แกตอนแรกดื้อไม่ขายผมก็โอเคตอนนี้ตอนหน่อยสักพักก็อ่ะใจอ่อนก็เลยไปคว้ามาอะไรเงี้ยครับผมว่าถ้าคนจะเล่นนะผมแนะนำว่า 4ประตูอะตามจริงมันก็มีเสน่ห์ของมันนะครับ แต่เรื่องการแต่งเนี่ย ผมว่าขึ้นอยู่กับ ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนดีกว่า ว่าแบบจะออกมาแบบไหน อย่างเช่นผมอะโดยส่วนตัวเป็นคนที่ชอบแบบ clean clean สะอาดๆหน่อยไม่เยอะอะไรครับ แต่ว่าเน้นแบบลูกเล่นของเล่นของมันคือตามเก็บให้ครบ คือเน้นภายในคือครบชุดหน้าเต็มอะไรประมาณนี้ครับ เครื่องยนต์เป็น B16 ประกบ BE ครับ220 น่าจะเป็นลูก CP ครับก้านแมนเล่ แล้วก็สปริงวาล์วซูเปอร์เทค ปั๊มติ๊กวาโบสายหัวเทียนโนโลจีครับ แล้วก็ท่อน้ำ Spoon หม้อน้ำ Spoon จูนมาที่ 220 แรงม้าครับตัวนี้ทำที่อู MGB ครับก็ถือว่าขับบ่อยนะครับ เดือนก็ 3-4 ครั้งได้ครับ แล้วก็ขับทางไกลด้วย ข้างในตัวนี้ก็มีเบาะ SR3 ครับพวงมาลัยเป็นโมโม่ V35 ชุดหลังก็เป็นแบบเบาะตัวนอก โดยรวมก็จะประมาณนี้ครับ อะไรไม่ดีคือเราถอดเปลี่ยนเลย เราจะไม่ถ้ามันซ่อม ผมไม่ชอบซ่อมอ่ะคือแบบบางที ซ่อมไปปุ๊บบางทีอายุการใช้งานมันก็เริ่มแบบอย่างว่าครับรถมันก็เกือบ20 กว่าปีอ่ะคือถ้าเปลี่ยนได้คือเปลี่ยนดีกว่าอะไรเงี้ยฮะ สำหรับคนจะเล่นนะครับ ผมแนะนำเลยว่า เลือก body ที่ค่อนข้างสภาพแบบว่าดีหน่อย เหมือนกับว่าเรื่องดูเรื่องแบบว่าเรื่องสีเรื่องปรับผุอะไรให้ดีก่อนเพราะว่าทรงรถอะมันก็จะเป็นทรงนี้อยู่แล้ว แล้วก็เรื่องตามเก็บอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปเร่งรีบตามเก็บของครับก็คือบางทีของอ่ะ เราเห็นว่ามันถูก แต่ว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่ของที่ว่ามันดีเท่าไหร่ ของถูกมันบางทีมันไม่มีคำว่าดีครับ ก็ใช้เวลาหน่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีกลุ่มครับใช่ครับมีเป็นชื่อว่าเพจซื้อขายอะไร EG 4ประตู 3 ประตูประมาณเนี้ยฮะสำหรับผมก็ผมไม่เล่น IG นะ <laughs> ผมมีเฟซก็เป็นชื่อว่าณัฐวุฒิเจริญสุขครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ